กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราช่อง e f o r Thailand Elephant Thailand นะฮะ วันนี้เรามาพบกับ พายเลือดรักนะฮะ เอ๊ะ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 เดี๋ยว เขาหายดีแล้วเขาได้กองดินใหม่นะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ย อาคีเดีย ตะกี้ยัง ปริ้วปริ้วปริ้วอยู่นะครับ หายครับก็ ออกเลือดนะครับ โอ้โห ฟิว อาจจะปั๊บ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  อาจจะปั๊บปั๊บ ลมแรงมากอันนี้ใช้ไม้นะฮะ ลมแรงขนาดนี้ อาจจะเฮ้ย ข้าคือเลือดรัก อย่า ได้ เฮ้ย เลือดรัก เราดินจากไหนอะ หรือว่าเกตจากนี้ขึ้นไป ก็คงหายดีเขา top form เรื่อง อาจจะเป็นเฮอร์ปีหรือว่าเป็นชนิดที่4 แล้วก็ไม่ได้เป็นบวมหน้าบวมอะไรนะครับ เวลาว่าไอ้ใครเดินไปวะ จะให้ เวลา top form ครับ ไปดูอุ้มบุญอีกนะ อุ้มบุญเลื่อนละและอุ้มบุญสุดท้ายละ ความดีความสนแต่ว่างานใหญ่มาก อาจจะปั๊บปั๊บ เดินหลังบนกองทรายของเขา เอาลงมาตอนไหนวะ อือหืออือหือ อือหือ อือหือ เย้ ห่วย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  น่าจะหายดีแล้วครับ กินอะไรได้ ก็เก่งละ ท่าอะไรอ่ะ เฮ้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  เฮ้ แทงเปลือกไม้แล้ว มาแม่เสือมาแม่ ดักตีนุยตีนุยของเลือดรัก อย่าลืมไปติดตามช่องพายเลือดรักด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แอโซ อือหือ อือหืออือหือ อือหือหือ หือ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  นี่ก็เป็น วิถีชีวิตนะครับของคนกับช้าง ที่หมู่บ้านช้างบ้านตรากลาง โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์กำลังเล่นจอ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  อืม เฮ็ดคือเนาะเลยรัก ปรับกันครับ เฮ้ย เฮ้ย จับแทงเขาเด้ จึกจึกจึก สไลเดอร์ลงมา นี่ยิ่งฝนตกหนักๆเนี่ย แยกแยกแอกแอกอักอักเลยแหละ อ๋อนอน เออ เออน่ารักเชียว เออ สลบแป๊บ สลบแป๊บครับ ช่องพายเรือรัก เอานิ่งแล้วฮะ โอ้โหเตะซ้ายเตะขวานู่น โอ้โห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  เลิศรักกับ กองทรายใหม่ของเขาพูดแต่ว่าหญ้าเลิศรักสวยมาก คือเวลาเขากินเสร็จนะครับเขาก็จะเอาพวก เศษหญ้าเศษอะไรแหละไป ไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรง ข้างในหญ้านะครับ นี่ตรงนี้นี่ โอ้ยนึกว่าใคร สร้างอะไรสะดอกนะ คนดังมาแล้วครับ
เอารถเก๋งมาเก็บเอาอันนี้
เออ
เก็บทุ่นดินในตัวนี้ เลิศ เดี๋ยวมันก็เล่นหนีก่อนนี่
เอาจอดเดี๋ยวว่า
เล่นหนีเลยดิ
เอารถมาจอดดีวะ
เล่นหนีเลยดิบางวิวเนาะ บางวิวเนาะ
คน คนคือสั่งแลนด์ดี
คนแล้วเล่นหนีเลย
ฮะ
เล่นมาตั้งหูใส่ซ้ำนี่หรอ งามยังไง
อืมคุณไปไหนมา
ไปในหมู่บ้านมาครับ
อ๋อใช่เหรอ
หายไปไหนอ่ะ
หายไปไหนก็อยู่นี่ไง
ก็รออยู่นี่ไง
อ๋อ
อ้าวพ่อไฟทองไม่อยู่เหรอ
ว่าจะไปหาอยู่ครับ
เลักเล่นได้เลยไม่ต้องมาสงสัยเล่นเลยตามไม่ต้องมาสงสัยทางนี้ ไปเลย
แต่ว่าโอ้ย
สงสัยอ่ะ
ทางไหนมาอีกเนาะ
สงสัย
อืม เสียมาแล้วยังมาเจอเรื่องรักอีก
เดี๋ยวให้อาเตียจัดการเลย
ใครกันเตี้ย
เตี้ย เอาคนนี้
อ๋อ
ควานเขาไง
รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักหมดแหละ
รู้จักหมดแหละครับว่า
รู้จักพ่อแม่ แม่มันชื่ออันพ่อมันชื่อ เติง ชื่อเตี้ย
อ๋อ
กับกาละแม ใครไม่รู้จักเอ็ม อยู่นี่ตั้งกี่ปีแล้ว7 ปีแล้ว
เยอะ 7 ปีแล้วบ่
7 ปีแล้ว
ป้าดโถ ใครไม่รู้จักเอ็มพะนะ อาจจะปั๊บปั๊บอืม
ตั้งแต่อายุ24 ปี 23 24 ปี
อืม เอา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 
เสือกันละเสือ
โซ่ขาดผมก็ไม่กลัวนะครับ
ใส่ตะขอ
เพราะว่าเป็นช้างเด็ก
ทางเด็กกันเล่นทางเด็กนำด้วยเหรอ
เน่าเมื่อวานน่ะวิ่งหนีบัวทำไม
เอาไม่ได้วิ่งเนี่ยวิ่งการแสดง คุณให้ผมแสดงโอ้ย
<laughs> บัวบานเดินไปหาโอ้โหเขาเดินเอากล้วย
มันเป็นการแสดง
เขาไปนั่งอยู่ตรงกล้วยพอดีนะครับหันมาอีกทีโอ้โห <laughs> แล้วตอนกลางคืนมีการมาคุยอีกว่าไม่กลัวนะครับช้างนะโอ้โห
อะไร
อาจารย์
เป็นยังไงยังไม่ดีขาย
บอกว่าสองคนนี้ไปพูดกันไกลๆนะครับไปไปไป อาการเรื่องรักก็โอเคดีนะครับเห็นเขามีชีวิตชีวา เดี๋ยวอุ้มบุญนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ